นั่นแม่นไหม
ก็ยังว่าน้อยๆไข่
นั่นน่ะก้องกะเลยอยู่น่ะเบ้ย
ก็ยังว่าน้อยๆไข่หลายพูดนะ
พูดอ่ะ เรือเรือต้นเรือต้นเรือหั่งเรือหั่ง
พูดนะทั้งน้อยๆแม่ป๊าด
บุ้ยสองของ โอ้ยไม่ไม่ไม่
พูดนะ
ปาด
โอ้หลายอยู่
หลายแล้วเนาะ <laughs> สวดจอโกฟันนั่น
เบิ่งเงานี่ครับ อุยุอยู่งามแท้
หมากหน่อยจังหน่อยพอตำแล้ว ตำเก่งเขาเขาทาเด้ ตำเกี่ยวเขาเขาเป็นเขาเด้เก่งอ่อนหวานเขา เกี่ยวความงามมาเมื่อนั้นพอที่เป็นตุ่มป่ะ โอ้ใหญ่ไวอยู่
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เก็บดอกผักติ้วครับ
พ้อกันอยู่ต้นผักติ้วเด้อมื้อนี้
ผักติ้วพร้อมกำลังงาม
เปิดคลิปมาพาพี่น้องมาเก็บผักติ้วครับ ว่าสิพากันไปแหย่ไข่มดแดงครับ
มาพอดอกผักติ้ว
เก็บผักหวานพร้อม
เอาสุยาง
แวะเอาก่อน แวะเอาก่อน ใช่ล่ะ บ่ดกปานใดเนาะปีนี้
แมน
ต้มใส่ปลาแซ่บ
ห่วยใส่หยังกระแสบป้าก็ได้ละสามโตละ
ถ้าไปต้มใส่ปลามื้ออื่น
บักไง
มันเข้าจั่นแล้วบ่
แมน
มันเข้าเร็วแท้
สามโตบักไงเลย
พอแข็งบ่
โอ้ยจำอยู่แล้ว
มื้อหน้าจั่งพาจั่งสิพาไปยามจั่น
เก็บดอกผักติ้วไว้ต้มใส่แล้วซั่นน่ะ ได้ตัวใหญ่ปานนั้น
อีกงาหนึ่งครับทางพี่
งานนี้ก็ท่านได้เมื่อตัว
อีกทาง บ่ดกคือซุปีเนาะ
คือปีมันบ่เห็นฮอดใบเนาะ
แมน มันเป็นเดี๋ยวมันหนาวปวดผมให้ยังไง
ก็คือเฮียนดกกว่านี้
มันอยู่หันลา
จุดขาวโอกโลกเนาะ
ส่วนอยู่อัน หางหินสุดหันมาสิบ่คือกันบ่
บ่เป็นต้น
บ่บ่เป็นบ่
ไปกินกับแจ่วก็สิแซ่บอยู่เดะ
แซ่บมันโป่งไม้สิ
ส้มส้มป่วยรวยซะล่ะ
พอดีกับแจ่วยามมื้อเช้า ข้าวเช้า
เจียวแซ่บ แต่ฝนห้ำแล้วมันทำบ่อยากแนวใดก็ได้ ฝนบ่ทันห้ำมันสิแซ่บอยู่
อืมงานนี้
ต้นม่อนหอมต้นขึ้นน้ำมัน
ไปพอแล้วล่ะ
ไปเอาละ
ฮะได้งานหนึ่ง
<laughs>
ไปหากินข้าวครับวันนี้
พอดีต้มใส่ป่าเที่ยนึง
ไป
นี่
ไปบาน
นี่ครับ ไปหากินข้าวเช้ากันครับ พญานาคก็ยายพ้นสิพาพี่น้องไปแง่ไข่มดแดงก็เก็บผักหวานเด้อครับผม ไป กินข้าวเช้าต่อเฮา
เอากับแก้วแมงดาได้มัน
กับข้าวมื้อนี้ครับ
อืม
แจ่วแมงดาแจ่วปลาร้า กับต้มไข่กับ กับปลาครับปลาคอได้ผักติ้วกับแจ่ว นี่ดี <laughs> ลวกผักน้ำมากินน้ำ
ลวกผักน้ำ เด้อกินข้าวปลาน้ำกันเด้อ <laughs>
มามาครับ
แล้วก็ย่างน้ำกันไปหาไข่มดแดงหาผักหวาน
ครับ นี่นะกลับไปเอาอันแนวแง่ไข่มดแดงนะครับลืมแนวแง่ไข่มดแดง <laughs> ไปกินข้าวแล้วพุ่นละจัง ไปเบิ่ง แง่ไข่มดแดงเก็บผักหวานครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับ ห้างแหลกแหกหมานครับ เตรียมการอยู่
นี่น่าจัดการ
เตรียมการเอาแนวแง่ใส่ไม้ซาวครับได้สองไม้ครับมื้อนี้ พูน ทั้งปลายจิกพุ่นครับ จังทาเบิ่งผลงานครับ ไข่บ่พอ
ครับท่านเห็นออกมาอยู่
ไข่เด้นั่น
เออใครอยู่ใครอยู่
พี่ข้างทางล่างให้แบบบักใหญ่เลย
ใครอีก
นี่มันอยู่ติดงาใหม่นี่พี่เด ซื้อไม่เสียหันดิ
ลุ่มๆนี่บ่
เสียงไข่มันผูลง
พุ่นนะครับไข่อยู่เด้นี่ห้างนี่ ปกเปกปกเปกอยู่
โอ้ยเบื่อแล้ววะ
สองห้างรวมกัน คือบ่อันนี้
โอ้คือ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 
โอ้คือปะนี่ละ
คัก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  ใบใหม่ออกส้มกันนะ
อยากออกโลด ข่อยไล่ข่อยเอาเบิดเด้
ไข่งามอยู่ครับ
เรียกออกโลดอันแม่งสั่งงอบหน่อยมันน่ะเรียกออกโลด
นี่
ใจมันพอดีงามเนาะ
ไก่ ไก่จบกันนะ
งามอยู่ พุ่นเลยพ่อทางพุ่นกกยอพุ่น
ไปหาแง่มันอีกก็สิไล่ค่ะ
ในพ้นเตรียมถุงมือแล้วครับ
โอ้เตรียมอาวุธแล้วเด้นี่ อืม งามเนาะไข่มดแดงเนี่ย
ใส่ได้ถาดก็มาโชว์เพิ่นดู
พูด ใส่ออกนำไข่มันพอดีงามเนาะ
มีวิธีเอาของเพิ่นอยู่ครับ ใส่ผลงาน หลังจากไล่เอา
งามเนาะ
นี่ครับใส่ของเรียบร้อยครับ ไปต่อไปอีกครับ
ย่างนำกันไปอีก
เอาหมากเป็นหมากครับ
เออเป็นแล้วหมักเป้งหมากน้อยจังเลยพอตำแล้วตำหมักเป้งเลยขอทาด้วยตำเที่ยวเขาเป็นเขาเนี่ยเป้งอ่อนหวาน
นี่สองยอดบักใหญ่เลยครับอันนี้ เบิ่งเงานี่ครับ อุยุอยู่งามแท้นะเบิ่งเนี่ยแดดร้อนแห้งอีหลีครับ นี่ผักหวานเฮากะเห็นใบเห็นบ่เนาะครับ เห็นใบเห็นยอดมันบ่ซ้อมเบิ่งดีๆเอาเด้อครับพี่อีของแท้ครับ อยากพอตั้งสี่ละมึงเนี่ยมึงเนี่ยอยากพอตั้งสี่แล้วเนาะ ดี เนี่ยพ่นว่าถ่ายพี่แล้วสัน แล้วแง่ไข่มดแดงครับ ไปตื่มกันครับ คนนะไป กะ มักบ่เนาะครับคลิปมื้อนี้คันมักก็ฝากกดไลค์ให้เด้อครับกดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อมเด้อครับมาอีกแล้วครับ เก็บเล็กผสมหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บ่ได้อัพคลิปสี่ห้ามื้อแล้วครับเดือนนี้ไป เบิ่งกันครับสิพาไปเบิ่งไข่มดแดงน้ำยาพ่นเนาะแล้วแง่อยู่พุ่นละ ไข่บ่พอหั่งนี่
ใครใครใคร
หลังจากกินข้าวแล้วครับ มันช่วงบ่ายพี่บ่เนาะ ลุ่มๆอยู่ครับ
มาเท่ลองดู
เอามาโซ่เอามาโซ่ครับ อู้ไข่ดีละพ่อ
ใครเนี่ย
ใส่เทชมผลงานกันดูห้างเดียวเลยนี่ ปาดครับ เป็นหดเป้งแล้ว
แมน
ใครจะเรียนสาม
นะ หมันส่วงบายอีหลีตัวนี่
เดี๋ยวมาห้างกันมาใส่คนดูใครบ่
ข้างหน่อยเลย
ห้างหน่อย โอ้นี่ดิใครคือกัน
โอ้ หน่อยเนี่ยในตัวนี้
แมนนี่ดิ เดี๋ยวเหลือมหยาบๆใส่บาน
ไข่มันพอดีงามเนาะ
จังสี่นะแม่เนาะครับจะเป็นตะเบิง
อืม
เนี่ยครับ เบิงสังเกตเบิงแล้วใส่เกือบบูดครับมดแดงสิบ่ขึ้นเด้
ใส่ถุงมือพร้อม
นี่นครับ วิธีการไล่ ไล่มดแดง
มันหาได้ดอก
ตัดให้แม่มันซ้อนกันข้างหน้า
เรียบร้อยครับ ขาวงามแล้ววันนี้ มาเบิ่งผลงาน ทางนี้ครับ
งามบ่
หลังจากกินข้าวเที่ยง
อืมใกล้สิเต็มของแล้ว <laughs>
เนี่ยเท่าละเล็กละหน่อย
อืม
เติมกันไปครับ
ไปเลาะไปทางนี้บานไปทางนี้
ไปให้หาไปน้ำกัน พี่น้องเห็นบอกเด้อ
<laughs>
<laughs>
ตาดีหาซอยกันครับ บางยาอยู่อุ้มเสียวบางยานี่ เก็บผักหวานครับอันนี้ เก็บผักหวานแน่แง่ไข่มดแดงไปแน่ครับ ขออนุญาตปิดหน้าด้วยครับ มันร้อน แดดร้อนแห้ง บ่มีขี้ฟ้าจากก่อนครับ แม่ยอดผักหวานนี่ดิ เห็นบ่ กำลังแตกยอดอ่อนๆครับ เอาก่อน เอาไปแกงใส่กัน เดี๋ยวกำนึงอยู่ครับ ไว้เมื่อเด้ครับ แดดช่วงบ่ายเนาะ
โอ้
สุดยอดครับ
ห้างตำๆนี่ก็จกเอาแล้วสิไปแยงฮะ
แล้วตอนมาอั่น
พ่อพ่อปัจจิเมื่อ
เที่ยต้นน้ำคลองอันนี้
ทั้งมใหญ่เนาะขาใหญ่สิคักเลย
โอ้ใครอีหลีต้นนั่นไหม นั่นแม่นั่นไหม
ก็ยังว่าหน่อยๆมันใคร
นั่นน่ะก้องกะเลอยู่น่ะเบ้ย
แต่ลงมาแต่สดโผล่เห็นไหม
ก็ยังว่าหน่อยๆมันใครหลายพูดนะ
พูดอ่ะ เรือเรือต้นเรือต้นเรือหั่งเรือหั่ง
พูดนะ ทั้งน้อยๆแม่ป๊าด
เรือหั่งเรือหั่งเรือหั่ง
ลงมาจากต้นอันนี้เลย
ทางนี้ดิ
หลายคือกันพ่อ
บ่มีคือกันบ่บ่ปานใดบ่ปานใดแต่ว่ามีอยู่ นี่ โอ้นั่นแม่นอีหลี
อันเดต่ำๆมาดิซะ
มา ตำซะอีก
นี่บ่
บ่มี
<laughs> ผู้นำมดแดงเต็มมือ
อ่ะไล่เอาก่อน มันออกซะก่อน
นี่นะ มันเลยครับ
ค่อยๆเออแง่ๆใส่มันไหลออกเออนั่นแหละนี่นั่นแหละ
ผสมหน่อยเลยอันนี้
บ่บ่สมหน่อยหลาย หน่อยแน่ใน
มันนี้ครับ ไปให้พ่นไล่เอาจะเข้าครับ
ลูกมันดกเลยเนาะ
เบิ่งผลงานสองห้างหน่อยๆครับ โอ้ได้ซ้ำห้างอันใหญ่ๆผมได้นี่ คุ้มค่าอยู่ ไปอีกครับ จังไป เทพชมผลงานอยู่เถียงพุ่นละ
มื้อนี้มีสองผลงานเหมือนได้มื้อนี้
ให้ผากบ่
ไป ออกมาสองของเนาะมีสองผลงานน่ะเนาะ
สองของครับจังไปเบิ่งผลงานอยู่เถียงเนาะ ปีนโน่นขึ้นมาครับ
โอ้ยปวดแขน หินมันก็ได้
สัมผัสแน่เมื่อยบ่มื้อนี้
ฮะ
เมื่อยบ่มื้อนี้
โอ้ยเมื่อยอยู่
เห็นอันนี้บ่แม่
เห็นเลย
ตุนหัวตะอ่อนขวย
เห็นอยู่
นี่เด้ หัวตะอ่อนเด้ซี่หุย อันนี้ไม่ใหม่นี่
อุ้ยไปหน่อยแล้วบ่ อยู่นี่ ไปไกลแล้วเด้นี่
ตุนพ่อ เมื่อยบ่พ่อสัมผัสแน่
ปีนไปน้ำห้อนก็ห้อน
นี่เด้ตุนหัวตะอ่อนเด้ซี่ขวย
ตูน
เออนี่เด้
ห่วย
หัวตะมาเฮ็ดหู
เอ อ
ใหม่ๆอยู่ครับนี่เด้
อ่อนใส่หอน
ไม่ไหม้แล้วนั่น
นี่เด้
ใส่อ่อนใส่หอนทางง่ายท่านให้เนาะ
ฮะ
นี่พวกนี้
ที่มานาพานมาเห็นกับเมียนแล้วนี่
โอ้ยได้เหือบหินคักไงหูจักหมองอยู่แท้
อืมหัวจักมองดีให้เด้
แต่คันโล่งๆไปตาอันนั่นอยู่อันนี้ ให้อยู่อยู่หินเลย เมื่อยครับ โอ้พอกันปีนโน้นมาแต่พุ่น ให้เอาน้ำสางครับ เย็นดีเลยนี่
เย็นแล้ว
กินไปแล้วครับบางยานี่ น้ำธรรมชาติ
น้ำแร่
<laughs> มีตลอดแรงตลอดฝนเนาะ
งาน
ปลูกก็ได้สองสามตีคนเลยเรา
ไว้เอาเมื่อกินบาทน้ำผู้แล้ว
ข้างๆก็มีใบเตยครับผักน้ำ
อืม
ผักกูดมีเบิดครับ เย็นดีบางนี่ ไปไปเบิ้ง ผลงานไข่มดแดงครับวันนี้
โอ้ผักหวานก็ได้งามแท้
เมื่อไง ไปได้อยึดต้นเดียวอุ้มนี้
เหลื่อมยาบยาบนี่ยอดผักหวานก็ได้
<laughs> เรื่องเหลืองนี่เบิ้งไข่มดแดงครับ
เรียกออกแน่ผู้ตาดี
บุ้ยสองของ โอ้ยไม่ไม่ไม่
น่ะ
ปาด
โอ้หลายอยู่
หลายแล้วเนาะ <laughs> สวดจอโกฟันนั่น
นะครับ
ของมาเนี่ยของมาเนี่ยไปเคาะกันนะ
ตรงนี้
ไปเคาะพุ่นหน้าตาพุ่นไปเคาะใส่ต้นม่วงไป
กัดอยู่เลย มาตรงนี้ ได้อยู่ทั้งผักทั้งบ่ผักอะ
ค่ะก็บ่ได้หลายทั่วไข่แหล้วเนาะ
สวดถาดอยู่ ผักหวานเนี่ยผักติ้วผักติ้วนี่เปิดสากตั้งแต่ก่อนหมู่มื้อเช้าครับ นี่ผักติ้ว
ได้หลายบ่ล่ะไข่มดแดง
หลายตอนนั้นเนาะ
ไปแย่ไข่มดแดงน้ำกันเมื่อนี้ ได้หลายบ่
กลับมาพอกันแล้วครับ ไปจังใดก็จัง ฝากไว้นำเด้อครับขั้นมากับฝากกดไลค์ให้แน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมนะครับให้คุ้มค่าเลยตากแดดตากได้เบิดมือเลยจนเหลือเบิด
ไปจนทรงขาดมั้งแน่คุณ
<laughs> น้ำติ้วบ่ตำเอา
<laughs> อ่ะ จังพอกันไว้มื้อหน้านะพ่อ
อืม
มื้อหน้าก็สิมาใหม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาอีก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อหน้าก็สิมาใหม่ละเริ่มมีอาหารแล้ว
โอ้ยของอะจักมีแต่อีหยังกันหังถอกไข่มดลงโหลดมื้อเช้านี่
ของกับที่ใหม่ครับตัว
ตำบักหุ่งนะพ่อตำบักหุ่งแบบวานอันไข่มดแดงมันแซ่บเด้อ
เออครับ <laughs>
อีแม่ติดใจ
เอาเอาใส่บาดนี่
เนี่ย
เอาเอาใส่
เมื่อหันตัว
เอาใส่ของเดียวเบิดบ่
สี่โมงแรงครับตอนนี้
บ่บ่เบิด
ตอนนี้บ่ายสามกว่าๆสิสี่โมงแล้ว
แม่นบ่มันคือสิได้หลายคักแท้
เอาถอกใส่เบิ่งเด้อสันว่าเสือ
ให้เรามาได้มาเจียน เมื่อ กินข้าวแล้วได้
อืมใครอยู่ละ
ใส่ใส่ของน้อย ใส่ของน้อย
ใส่ของเดียวบ่
ของน้อยมันนั่งอยู่เนาะ มีก้อนหิน
ว่า